แตนแตนเป็นไงครับผม สวยปะ ตอนนี้ จาก ตู้ปลาแตกตู้ปลาร้าวนะตอนนี้ผมใช้เป็นพลาสติก พลาสติกใส่เตรียมไม่ใส่สีนะส่วนข้างในผมใส่เป็นผ้าขาวนะผม ผ้าสีขาวข้างหน้าติดซิลิโคน นี่ยังไม่ได้แต่งให้มันสวยเลยนะเนี่ย นี่ก็ยังไม่ได้เอาแกะกระดาษออกเนี่ย ถ้าแกะกระดาษออกก็จะสวยนะครับ นี่ตอนนี้ เป็นปูนเป็นซิลิโคนนะผมทาแล้วดอกไม้สีแดงใส่นะ ซิลิโคนตู้ปลาแตกนะผมก็ทำใหม่ได้นะทำ แล้วก็ข้างล่างก็จะเอาสีมาใส่ให้มันสวยนะผมให้เป็นสีเดียวตัวนี้เลย ถ้ามีตู้ปลาแตกนะครับผม ลองซ่อมกันดูนะ บางทีเราซิลิโคนทาแล้วติดแล้วเนี่ยกาวใส่แล้วเนี่ยมันก็ยังซึมยังรั่วอยู่นะครับผมแนะนำให้ถ้ามีถุงพลาสติกอะ หรือว่าผ้าขาวก็ได้ตัดให้มันเป็นเนี่ยเป็นมุมอย่างเงี้ย ใส่ข้างล่างแล้วก็ใส่ตรงข้างแปะข้างให้มันพอดีนะครับผมเอาคัตเตอร์กรีดให้มันพอดีนะ เนี่ยแปะได้ข้างนี้ไหม ผ้าขาวหมดเลยนะครับที่เหลือมามันก็พับไหม ติดกาวใส่เนี่ยนะครับก็สวยไปเห็นมุมแล้วนะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น ผมก็ใส่เป็นฉากนะครับผมนี่เอาโฟมมาใส่ แล้วก็ติดก้อนหินลงไปนะครับเป็นไงนี่โฟกัสยัง อย่างสวยนะครับผมนี่ นี่น้ำใสเลยทำให้น้ำใสขึ้นดูปลาเห็นง่ายขึ้นนะครับผมเพราะมันเป็นสีขาวนะครับผม ทำเป็นฉากนะครับผม ที่จริงถ้าเป็นเราวาดรูปสวยๆเอาเมจิกอะไรวาดรูปสวยๆเป็นภาพอะไรก็ได้เป็นภาพที่เป็นพื้นผ้าพลาสติกอะนะครับผม พวกลายก็ได้นะครับผมเนี่ยเป็นพลาสติกเนี่ยมาใส่มันจะสวยมากครับผมใส่ นี่เป็นไงสวยนะ นี่ไม่ซึมไม่รั่วนะครับผมฐานก็เป็นไม้แผ่นกระดานธรรมดานะผมใส่ที่แรกใส่โฟมแหละแต่ว่ามันดูไม่แข็งแรงนะผมเพราะโฟมที่ผมใส่แบบบางนะไม่แบบหนา แบบบางพวกแพ็คห่อสินค้าพัสดุนะตอนนี้ผมเลยเอาไม้มาใส่ข้างล่างให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ นี่ครับผมใสเลยนะครับผม เป็นไง ใครตู้ปลาแตกตู้อะไรปรึกษาได้ครับผมคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับผม นี่สวยครับเดี๋ยวจะลองเอาปลาใส่ดูนะผมแล้วค่อยรีวิวกันอีกทีหนึ่งนะ โอเคครับผม ถ้ามีเรื่องสอบถามอะไรก็สอบถามมาได้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผม ขอบคุณครับฝากกด Subscribe กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมเพิ่งหัดทำคลิปครับผมครับ